ก็ได้แต่ว่าขันหายต้องเติม
สวัสดีค่ะ
ตัวนี้สิเป็นน้ำมันไฮดรอลิกโดยเฉพาะ
วันนี้มาส่งมอบรถนะคะ EF 393T 39 แรงนะคะ
เวลาซื้อมาใส่ก็ต้องเบิ่งเบอร์เบิ่งหยังมานำ
ที่อำเภอเบญจลักษ์
ครับปกติถ้าใส่ก็เป็นถ้าเป็นของมันเองมันสิใส่อยู่พวก
อันนี้ลูกค้าจองไว้ตั้งแต่เดือนธันวานะคะ
PS884
เป็นโปร
หรือ PS 500ถ้าเป็นของยามาเอง
ซื้อรถแถมทองด้วยนะคะ
ครับอย่าไปเอาเบอร์ 90มาใส่เด้เบอร์นี้มาใส่เด้เบอร์ 68 บ่ได้
ตอนนี้ลูกค้าพร้อมแล้วทำสัญญาผ่านรับรถค่ะ
ครับเอาศูนย์ก็ได้เพราะว่าหยัง เพราะน้ำมันพวกนี้มีหลายเบอร์พวกเขาไปใส่รถแมคโครใส่หยังสิความหนืดความลื่นสิบ่คือกันแตกต่างกัน ครับผมตัวนี้ นี่วิธีนี้ครับ เนี่ยเติมปาก
กำลังแนะนำวิธีการใช้รถให้ลูกค้าอยู่นะคะ
ตัวนั้นเขาก็เติมเข้าไปในถังเลย ตัวนี้เขาก็ถอดออกเวลาเขาใส่ตัวฟัน
น้ำเยอะอย่างเดียวมองเติมแล้วนั่นนี่
ครับผม
ลากินข้าวปุ้นเด้อ
ตะแกรงตัวนี้ก็คือเป็นตัวดักฝุ่นครับ
นั่นไปเอา เลย
กันฝุ่นสิเขาในรังผึ้งของเขา
ฮะละตักเลย
ตัวนี้ก็คือมีหน้าที่บ่ให้ฝุ่นเขามาปิด ช่องระบายอากาศ ถ้าฝุ่นตั้นมือใดปุ๊บความร้อนของตัวรถสิเกิดขึ้น ครับผมก็เฮ็ดให้เครื่องในระบบเครื่องเขามีปัญหา ความร้อนขึ้นก็คือหนึ่งเครื่อง overheat ก็หมายถึงคือความร้อนสูงสุดก็อาจที่เห็น ระบบเครื่องเขามีการเสียหายได้นะครับตัวนี้ ครับข้อดีของตัวนี้คือดักไว้บ่ให้เอาออกนะครับตัวนี้ ครับแต่ว่าทำความสะอาดได้ถอดออกได้นะครับเวลาเขาทำความสะอาดได้ถ้าหน้างานจริงๆผมบ่อยากให้เอามือไปลูบเวลาเขาเคาะนะครับแต่ถอดมาเคาะผมแนะนำให้ใส่ใบไม้ครับ
อืม
ครับดีกว่านะครับ แล้วก็ห้ามถอดออก นี่ ครับผม ครับ ส่วนหม้อน้ำ ยามมื้อเช้าเขาเปิดเบิ่งแน่ได้ก็ได้ครับตัวนี้ ฝาตัวนี้ นะครับแล้วก็มีหม้อพักน้ำก็คืออยู่ฝั่งพุ่น ครับผมหม้อพักน้ำก็ที่มีระดับของมัน เครื่องรถยนต์ ครับระดับของตัวนี้คืออยู่ประมาณ แต่เวลามันร้อนจะจัดมันสิแรงขึ้นมา บ่ต้องไปตกใจเดี๋ยวมันเย็นมันกระดูดกลับคืน ครับจะเป็นระบบของ หม้อน้ำอยู่แล้วตัวนี้แต่ครับมันหายลงมาให้เฮาเติม ครับน้ำที่ดีคือ น้ำกันขาที่เติมได้ น้ำกินเฮากับบ่ดีปานใดแต่ว่าคันหลักการของมันคือน้ำกันโดยตรง น้ำกันเติมบ่แบตเฮาเนี่ยใส่ได้บ่น้ำกรดเด้ น้ำกันครับน้ำกันนี่โคตรกินได้เด้ อย่าว่ากินได้ครับเป็นน้ำสะอาดที่สุดแล้ว
แน่น หมอหารกินแล้วใส่แต่รถ
กินได้ครับกินได้กินได้
น้ำกันนี่
สมัยผมเป็นรถ10 ล้อผมกินอยู่
ว่า
มันหาบ่ได้
เพื่อนมันสมน้ำกรดหน่อยๆนึงแล้วก็สิบ่หาย
บ่ครับบ่ได้สมครับบ่ได้สมครับน้ำสะอาดบริสุทธิ์ที่สุดครับ
บ่ บ่
ครับผมพวกนี้สิบ่มี
ใส่ใจได้แค่มอง ใส่มองได้ทั้งปลา ใส่ใจน้องนี่นะสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควาย และขี่รถไถนา และน้องขอ